เรามีตำรวจไซเบอร์ไว้ทำอะไรคะ แล้วเรามีกระทรวงดิจิทัลถูกไหม แต่วันนี้ทำไมถึงนะคะมันมีข่าวแต่ละอย่างออกมาดิฉันบอกว่าเฮ้ยพวกคุณทำอะไรอยู่ทำไมโง่กว่าโจรทำไมโจรมันสามารถที่จะพัฒนาแพลตฟอร์มนู่นนี่นั่นแล้วทำไมศักยภาพของรัฐทำไมทำไม่ได้ พวกคุณคือเป็นหน่วยงานที่มีภาษีประชาชนเอาไปใช้จ่ายได้อยู่แล้ว นะคะทำไมไม่ทำอะไรหรือ คือแทนที่คุณจะไปคอยเฝ้าตามแล้วก็มาบอกประชาชนมาเตือนมานู่นมานี่มานั่นเนี่ย คุณไม่เคยทำงานเชิงรุกกันบ้างเหรอคะคุณไม่รู้เหรอคะว่าเออถ้ามันอ่าถ้ากรณีการอ่า อ่าเขาเรียกอะไรนะกรณีการฉ้อโกงหรือการหลอกลวงแบบนี้แบบนี้เมื่อมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติของโจรมันก็ต้องเปลี่ยนวิธีการ แล้วต้องรอให้มีผู้เสียหายก่อนนะคะถึงขยับกันขึ้นมาแบบนี้มันใช้ได้ไหมคะ นี่มันโลกยุคไหนแล้วนี่คือเรามีกระทรวงดิจิตัลนะคะขอประทานโทษ แต่ไม่เคยทันโจรเลย แล้วจะให้ประชาชนว่ายังไง นะคะพวกคุณกำลังทำอะไรกันอยู่ประชาชนคือคนไทยจะต้องเดือดร้อนทุกข์ระทมกันขนาดไหน วันนี้ไอ้ที่ไม่มีเงินมันก็ไม่เป็นไรแต่ไอ้ที่มีเงินหน่อยนึงก็กลัวว่าจะถูกดูดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เช่นออกมาเตือนนะคะบอกว่ามีลิงก์อย่างนี้อย่าคลิกนะ เฮ้ยทำไมคุณไม่จัดการไม่ให้มันเอาขึ้นมาให้เห็นล่ะ มันไม่มีวิธีการทำเหรอฮะวันนี้โลกมันไปถึงไหนแล้วอย่ามาขี้โม้ฮะดิฉันบอกเลยว่ารัฐบาลนี้เข้ามาบอกเลยว่าไทยแลนด์จะต้อง สี่จุดศูนย์ คุณทำสมประสงค์แล้วไง แล้วยังบอกว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศที่ปราศจากเงินสด คำว่าปราศจากเงินสดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไปใช้เงินอิเล็กทรอนิกส์หรือไปใช้เงินแบบอย่างนี้นะฮะปราศจากเงินสดนี่ก็คือพวกมึงต้องไม่มีเงิน ทีนี้พอคุณมาชูนโยบายตรงนี้แล้วเนี่ยนะไอ้พวกสลิ่มก็ยกยอปอปั้นโอ้โหมีรัฐบาลไหนที่มาดูสิโอ้โหมีรถไฟฟ้าหินสวยน้ำใสคลองก็สวยตรงนั้นก็ดีตรงนี้ก็ดีเห็นไหมมีรัฐบาลที่ไหนที่พัฒนาได้อย่างนู้นอย่างนี้ดิฉันบอกว่ารัฐบาลไหนก็ทำได้ทั้งนั้นค่ะจะทำดีกว่ารัฐบาลนี้ด้วยซ้ำไปและไม่ต้องกู้เงินมหาศาลขนาดนี้ด้วย ทำไมคิดอยู่อย่างเดียวล่ะคะทำไมคิดอยู่แค่ว่าโอ้โหสถานที่มันดิฉันบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณจะมีสถานที่สวยงามขนาดไหนก็แล้วแต่ถ้าประชาชนของคุณยังอดอยากถือว่าคุณยังสอบไม่ผ่าน แล้วอย่ามาภูมิอกภูมิใจนะคะว่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวปีนี้จะต้องมีการลงทะเบียนคนจนนะคะไอ้นโยบายของพรรคบางพรรคที่บอกว่าถ้าตัวเองนะคะ คือพูดง่ายๆว่าถ้าตัวเองเนี่ยนะคะลงเลือกตั้งตัวเองมีนโยบายจะเพิ่มเงินในบัตรสวัสดิการเท่านั้นเท่านี้ เคยพูดไหมคะว่าเอามาจากไหน จะเพิ่มกันเป็นพันสองพันหรือเบี้ยชราจะเป็นวันละร้อยเดือนละสามพันมันก็พูดได้เท่านั้นแหละค่ะแต่ช่วยอธิบายหน่อยซิว่าทำได้ยังไง ประชาชนอย่างเราบอกว่าโอ้โหไม่ต้องขนาดนั้นหรอกตกใจ นะคะจากหกร้อยขึ้นไปสามพันอย่างเงี้ยนะคะตกใจกลัวทำไม่ได้นะคะเอาแค่สักพันหนึ่งนะคะหรือคนละสองพันหรือคนละพันห้าไปก่อนก็ได้ค่ะสักปีสองปีก็ได้ถือว่าเป็นบุญคุณอันใหญ่หลวงทั้งๆที่จริงๆแล้วนั่นก็คือเงินของเรา นะคะแล้ววันนี้ไปดูนะคะงบที่มันใช้กันเยอะที่สุดและประชาชนไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะอาจอาจเอื้อมหรือแตะต้องเลยคืองบของกลาโหม แล้วเราได้อะไรคะเราได้เรือดำน้ำที่ไม่มีเครื่องยนต์ นะคะเราได้เฮลิคอปเตอร์ที่บินยังไงนะคะให้เต็นท์ในวันเด็กนั้นปลิว งบประมาณในการซ่อมบำรุงนะคะเรือรบนะคะเบิกไปกันเท่าไหร่ทำไมเรือยังจม พอเรือจมเสร็จก็ต้องการจะเอางบเพื่อไปกู้เรือขึ้นมาอีกวนเวียนอย่างนี้ปวดตับจริงๆนะคะไม่ต้องทำอะไรกันเลย กรณีอย่างเงี้ยนะคะตอนเช้าออกข่าวมาแบบหนึ่ง นะคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งสายๆมาอีกแบบหนึ่ง คือแรกๆเลยก็คือเพจสายไหมเนี่ยนะเขามาบอกว่ามีคนมาร้องเรียนว่ามือถือเนี่ยตั้งไว้เฉยๆนะคะแล้วอยู่ดีๆก็เงินก็ถูกดูดไปหายไปต่อหน้าต่อตาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นจากสายชาร์จดูดข้อมูล เขาก็บอกว่าสายชาร์จอันเนี้ยแบบเนี้ยมันมีจริงนะคะแต่ว่ามันไม่ได้ใช้กันทั่วไปและราคาก็ไม่ได้ถูกๆดิฉันบอกว่าต่อให้ราคาเป็นล้านนะคะมิจฉาชีพมันก็กล้าลงทุนค่ะถ้ามึงดูดเงินได้ขนาดนี้ นะคะเสร็จแล้วก็มาบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นเพราะว่าไปโหลดแอปนู่นแอปนี่แอปหาคู่อย่างนั้นอย่างนี้มันจึงโดน ถามสักคำเถอะค่ะคนไทยฟังอย่างนี้แล้วสบายใจเหรอคะไม่ใช่ค่ะ คุณก็ต้องไปจัดการในแอปที่ว่านี่สิคะไม่ใช่มาบอกเรา คือประเทศไทยเนี่ยนะที่ฉันบอกว่ามานั่งจับอ่ามานั่งจับจ้องมานั่งจับตามานั่งจับผิดคนในประเทศ กรณีนู้นกรณีนี้นะคะแม้กระทั่งป้ายผ้าก็ยึดกัน แต่เรื่องแบบนี้ไม่เคยสนใจที่จะสนที่จะไปจัดการ พูดออกมาได้ยังไงคะว่าเฮ้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับสายชาร์จนะ จริงๆแล้วมันเกี่ยวกับแอปที่ที่เนี่ยคือพูดง่ายๆว่าก็มึงเสือกไปโหลดมาเองอะ เจตนายังไงไม่รู้ที่ฉันฟังเป็นแบบนี้ แล้วก็บอกประชาชนว่าอย่าเสือกไปโหลดมาล่ะไอแอปพวกเนี้ย แต่มันเป็นหน้าที่ของพวกคุณเป็นหน้าที่ของรัฐที่จะต้องกำจัดและจัดการมันค่ะ ถ้าพวกคุณนะฮะซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีเงินนะฮะมีเงินในการดำเนินกิจกรรมมีเงินเดือน แล้วก็ใช้เงินภาษีในการก่อตั้งนะคะอองค์กรของคุณอะไรพวกนี้แล้วยังมีหน้าที่แค่ออกมาแถลงให้ประชาชนระวังระวังระวังและระวัง เพื่อ ธนาคารก็เช่นเดียวกันค่ะที่ฉันบอกว่าเคสเนี่ยเห็นมาเยอะเลยตั้งแต่มีกรณีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังไม่เคยเห็นธนาคาร ธนาคารไหนที่ออกมาบอกว่า ลูกค้าทุกคนสบายใจได้ค่ะทางธนาคารของเรานะคะได้มีระบบได้จัดสร้างระบบมีแพลตฟอร์มในการที่จะป้องกันพวกนั้นพวกนี้อะไร ดิฉันบอกว่าสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยนะคะ มันก็ต้องมีมันก็ต้องมีมนุษย์ที่สามารถที่จะสร้างอะไรขึ้นมาเพื่อต่อต้านหรือจัดการกับมันได้สิ คือพวกคุณวันนี้นะคะรวมหัวกันแกล้งโง่กว่าโจรหรือว่าโง่กว่าโจรจริงๆบอกหน่อยเถอะ มันเดือดร้อนค่ะเพราะบางคนเนี่ยเขาก็คิดสั้นฆ่าตัวตายเห็นไหม ถามว่าทำไมเด็กมัธยมจะต้องอยากจะไปทำธุรกิจเพื่อให้ได้เงินมาเพราะสงสารพ่อแม่ อยากช่วยพ่อแม่ให้มีรายได้โทษใครคะการที่ประชาชนมีรายได้ต่อหัวเนี่ยไม่พอจะกินนะคะโทษใครโทษเทวดาฟ้าดินเหรอ เป็นเพราะมึงทำทำบาปมึงไม่ทำบุญเหรอเป็นเพราะว่าเวรกรรมมึงเยอะมึงก็เลยไม่มีไม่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 มีกินไม่ไม่พอกินไม่ใช่เกี่ยวกับการบริหารของรัฐบาลรัฐบาลก็ทำดีที่สุดแล้ว ดิฉันบอกว่าถ้าดีที่สุดแล้วนะคะมีแต่คนคิดจะฆ่าตัวตายหนีเวรหนีกรรมดิฉันบอกว่ามึงออกไปเถอะ นะคะไม่ต้องมาทนอยู่ ไม่ต้องมาหงุดหงิดกับการถามของนักข่าว เห็นไหมฮะกรณีของตู้ห่าวทุนทุนจีนสีเทาเนี่ยวันนี้ไปบุกไปค้นนะสนที่กำลังกันค้น ตะลุยค้นปูพรมค้นเหมือนอย่างกับค้นกองสลากพลัดเหมือนกับเข้าไปยุ่งกับมังกรฟ้าเนี่ยดิฉันบอกได้เลยค่ะ นะพวกนี้จะต้องน้อยลง ในขณะที่มีข่าวกันโคมโคมโคมเนี่ยย่านไหนที่มันมีคนจีนอยู่มันก็ยังอยู่นะคะมันไม่ได้สะทกสะเทือนอะไรเลยหวังเงินจากการท่องเที่ยวในขณะเดียวกันก็ต้องห่วงประชาชนของตัวเองด้วย ถ้าเงินจากการท่องเที่ยวนั้นได้มาแล้วนำมาสู่นะคะการที่ในที่สุดเนี่ยรัฐก็จะต้องไปหาเงินมาเยียวยาประชาชนอย่าไปทำค่ะอย่าหาทำนะคะที่ผ่านมาเนี่ยตอนโควิดมันก็พูดไม่ออกเพราะในตอนนั้นเนี่ยก็ตื่นเต้นตกใจไม่รู้จะรับมือกันยังไงก็ให้อภัย แต่หลังจากสถานการณ์มันดีขึ้นพวกคุณก็ตั้งหน้าตั้งตาในขณะที่คนเนี่ยนะอยากฉีดวัคซีนก็ไม่มีวัคซีน จนคนเนี่ยนะจะต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนเนี่ยนะคะไปฉีดกันที่เมืองนอกบ้างนะคะจองอ่าวัคซีนมีประเทศไหนบ้างคะที่ประชาชนต้องเสียเงินซื้อวัคซีนฉีดให้ตัวเองอะ ในขณะที่รัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขประกาศนะคะให้มันเป็นโรคระบาดอะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะพอสถานการณ์โควิดคลายลงเนี่ยนะคะวัคซีนมาเต็มเลยค่ะทีนี้ต้องมาอ้อนวอนให้คนไปฉีดเข็มสามเข็มสี่ไปบูธนู่นบูธนี่เพราะว่าสั่งมาเยอะ ในตอนที่เขาต้องการนี่เขาเสือกไม่มี พอตอนที่เขาไม่อยากจะฉีดกันแล้วไม่มีความต้องการแล้ว เสือกเยอะค่ะ แล้วก็มาออกข่าวว่าจะต้องฉีดนะนู่นนี่นั่น ในขณะเดียวกันเนี่ยนะข้อมูลทางการแพทย์ที่มันหลุดออกมาก็มีหลายคนบอกว่าไม่ควรจะฉีดเพิ่มหรือไม่ควรจะฉีดกี่นะแล้วรัฐบาลหรือกระทรวงสาธารณสุขเคยออกมาพูดหรือเคลียร์เรื่องพวกนี้ให้ประชาชนไหมคะ ดิฉันรู้สึกว่าประชาชนเนี่ยจะต้องใช้ชีวิตด้วยการกระเสือกกระสนดิ้นรนที่จะดูแลตัวเอง นะคะ มันกลับกลายเป็นว่าวันนี้พวกคุณกำลังทำอะไรกันอยู่สถานีกลางบางซื่อแต่เดิมนะคะทำไมไม่เปิดใช้สักที นะคะก็เนื่องจากว่ามันยังมีข้อกฎหมายอะไรบางอย่างที่ยังไม่เสร็จยังจ่ายเงินไม่ครบในการก่อสร้างก็เลยทำให้เปิดไม่ได้นู่นนี่นั่น ถามว่ากระทรวงสาธารณสุขกับกระทรวงคมนาคมเนี่ยนะคะรัฐมนตรีทั้งสองคนนี้นะคะอยู่พรรคอะไร วันดีคืนดีจะฉีดวัคซีนทำไมต้องไปใช้สถานีกลางบางซื่อ พอรัฐบาลไปเปิดใช้สถานีกลางบางซื่อก็เท่ากับว่าได้ใช้งานเขาแล้วก็จะต้องเสียตังค์ แล้วเสียตังค์เนี่ยนะดิฉันถามว่าใครเป็นคนมาเก็บตังค์ ก็กระทรวงไหนล่ะคะที่ดูแลสถานีกลางบางซื่อ โอ๊ยไปคิดเอาเองนะคะเยอะแยะมากมาย ประเทศนี้ถ้าคนมันจะแฉนะคะมีให้แฉทุกวัน แล้วเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยนะคะเป็นอะไรมากไหม เวลาที่มีข่าวอะไรออกมา ไม่เคยยอมรับเลยค่ะ จะต้องออกมาแถก่อนจนกระทั่งหลักฐานเนี่ยนะคะมันตำหูตำตาดิ้นไม่หลุดแถไม่ออกสีข้างถลอกยังไงนะคะถึงได้ค่อยออกมาพูดอ้อมๆแอมๆอย่างนั้นอย่างนี้